สวัสดีครับ วันนี้ พบกันเช่นเคยนะครับกับคนชอบคิดหวย วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชม สูตรการคิดหวยนะครับ คิดไปด้วยกันนะครับ ลองดูนะครับ เป็นสูตรการคิดหวย คิดเองคำนวณเอง ซื้อเองนะครับ เรามาดูสูตรที่ 1 กันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ เอาเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1กับเลขท้าย2ตัวนะครับ มาเป็นตัวตั้งนะครับ อย่างงวด 41761 ตั้งไปที่ 417 แล้วก็ 61 นะครับ เป็นตัวตั้ง แล้วก็เราไล่ลงมาเลยนะครับ ตัวนี้ตกที่ 1 ไล่ต่อไปเลยเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตรงนี้จะได้1นะครับทีนี้บวกทะแยงขึ้นไปนะครับ9บวก5ไอ้9บวก6ได้5นะครับ8บวก0ได้เท่ากับ8นะครับ5กับ8บวกกันนะครับ ตรงนี้ได้เท่ากับ3นะครับ3ตัวนี้บวกกับ1ตัวด้านบนนี้นะครับ บวกกันนะครับ ก็จะได้4ให้เอามาทางนี้นะครับแล้วก็1ตัวนี้นะครับ เอามาบวกกับ8ก็จะได้9นะครับ นะครับ เราก็จะได้ตัวเลขเป็นที่เป็นแนวทางนะครับ3ตัวก็จะมี3 0 5นะครับ4 0 5 3 5 4แล้วก็9 5 4นะครับ มาจากไหนใช่ไหมครับ 3 ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวเด่นเรานะครับ3 0 5อันนี้คือหางแรกนะครับหางที่2ก็คือ4ตัวนี้นะครับ4 0 5นะครับ แล้วก็3 5 4นะครับ แต่มันไม่ออก มันออกตัวนี้นะครับ405ล่างออก53นะครับ เพราะนั้น เด่นบนนะครับ เด่นบน นะครับ 0แล้วก็5นะครับ ตัวเด่นนะครับด้านบน0กับ5ผลออก บน405นะครับ ล่างออก53นะครับอันนี้เข้าตัวนี้อันนี้เข้า นะครับถูกอันนี้มาคู่เลยนะครับ0กับ5นะครับ งวดต่อมานะครับ เป็นงวด16 กรกฎาคมนะครับ เราออก รางวัลที่1 3ตัวท้ายออก405 ข้างล่างออก53เราก็ไล่ไปเลยนะครับเป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9 0 1 2แล้วตอนนี้ก็ได้3นะครับ ทีนี้บวกทะแยงเหมือนเดิมนะครับ1บวก8ได้9 2บวก0ตัวนี้ได้2นะครับ9บวก2ได้เท่ากับ1นะครับ เหมือนกันนะครับ1บวกกับ3ตัวบนนะครับมาทางนี้ได้เท่ากับ4นะครับ3บวก2ตัวนี้นะครับได้เท่ากับ5เราจะได้เลขในตารางตรงนี้นะครับแบบนี้ ตัวที่ผม มันเนี่ยนี่ตัวนี้ นะครับ เราก็จะ ได้ชุด3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็น5 2 9นะครับ5 2 9นะครับ6 2 9นะครับ6 2 9 5 9 4นะครับ5 9 4มีซ้ำกันนะครับตัวนี้ตัวนี้ซ้ำกันตัวนี้ซ้ำกันเพราะฉะนั้น เอาตัวนี้ 5 1 4นะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับ2ก็9นะครับ ตัวเด่นคือตัวนี้ตัวนี้นะครับบนส่วนล่างนะครับก็จะเป็น เด่น9กับ4นะครับ อันนี้ล่างเด่น5เด่น4นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเด่น5เด่น9เด่น9เด่น4นะครับ วันนี้ผลออก 5 9 4 ล่างออก14นะครับอันนี้คืองวดล่าสุดที่ออกครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เข้าตรงนะครับ เข้า3ตัวตรงอันนี้เข้า3ตัวตรง อันนี้เลขท้าย ก็เข้าตรงนะครับ เรามาดูงวด16สิงหากันที่จะมานี้นะครับ16สิงหานะครับรางวัลที่1เลขท้ายนะครับออก5 9 4ล่างออก14นะครับ เพราะฉะนั้น บวกต่อไปเลยนะครับไล่ต่อไปเลย5 6 7 8 9 0 1 2 3นะครับตกที่4นะครับ2บวก9ตัวนี้นะครับได้เท่ากับ1 3บวก1ตรงนี้ได้เท่ากับ4นะครับ1กับบวกกันนะครับ1กับ4ได้เท่ากับ5นะครับ เอา5ขึ้นไปบวก4เหมือนเดิมนะครับมาทางนี้ได้9นะครับ4บวก4นะครับ ได้เท่ากับ8เราจะได้เลขตัวนี้นะครับ3ตัวนะครับ ตัวเด่นก่อนนะ3ตัวนะครับ6 3 1นะครับ6 3 1 7 3 1นะครับอันนี้คือตัวเด่นนะครับ7 3 1นะครับแล้วก็6 1 9นะครับ6 1 9 8 1 9นะครับ เด่นบนนะครับ3กับ1นะครับ อันนี้มา9ตัวเดียวนะครับ2ไม่มานะครับ เด่นบนงวดนี้จะเป็น3กับ1นะครับ อันนี้ชุด3ตัวนะครับคำนวณได้แล้วนะครับผลออก อันนี้ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างก็จะเป็น1กับ9นะครับ1แล้วก็9นะครับ ผลออก นะครับลุ้นกันนะครับรอรวย อันนี้งวด อันนี้16 กคนะครับ16 กรกฎาคม65นะครับ อันนี้เป็นงวด1สิงหา นะครับ65ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงวด16สิงหานะครับ นี้ชุด3ตัวนะครับ คำนวณไว้ให้เรียบร้อย กับ ชุด3ตัวครับเรามาไล่กันตั้งแต่ งวดนี้กันนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้เลยนะครับ นี่นะครับ405นะครับ ครับออกชุดนี้นะครับ405แล้วก็53นะครับ405 35นะครับตัวเด่น นะครับ งวดถัดมานะครับ ก็จะเป็น5 9 4 5 9 4นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นล่าง14นะครับ1441นะครับ ส่วนงวดนี้ นะครับ งวดนี้เลยนะครับ ตัวเด่นนะครับ เด่นก็จะเป็นเด่น3นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับ อาจจะมาแบบนี้6 3 1 7 3 1หรือจะเป็น6 1 9 8 1 9นะครับตามสูตรนะครับก็จะได้4หางนี้นะครับ6 6 3 1 7 3 1 6 1 9 8 1 9นะครับ4ตัวนะครับ ก็4ตัวนะครับก็จะเป็น7 6 3 1 8 6 1 9นะครับอันนี้คือ4ตัว นะครับ ไม่มาหางนี้ก็ต้องมาหางนี้นะครับ ลองดูนะครับตัวเด่น นะครับ6 3 1 7 3 1 6 1 9แล้วก็8 1 9นะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับ เข้า3ตัวตรงนะครับ อันนี้เข้า2ตัวตรง เด่น9เข้านะครับ6 1 4นะครับ นี่นะครับ4มาจากไหน4ตัวนี้นะครับ405นะครับหรือ054นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น529หรือ594นะครับ ตัวนี้ไม่มานะครับ อันนี้ไม่มานะครับมาหลักนี้แทนนะครับ นะครับ ตัวเด่น ก็จะใกล้ๆกันนะครับสำหรับงวด 16 สิงหาคมนะครับ วันนี้ตัวเด่นนะครับ3ตัวนะครับ4หางนะครับ4ตัวได้2ชุดนะครับ ลองไปดูนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะครับ